สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นำสาระน่ารู้เกี่ยวกับเห็ดพิษอันตราย สาม ชนิดมาฝากกันค่ะ สีแดงสวยเด่นแบบนี้คือแมลงวันแดงหรือแมลงวันอะครีลิกค่ะ มีข้อมูลบอกว่าหากบริโภคเพียงหนึ่งดอกไม่ทำให้เสียชีวิต มันมีสารออกฤทธิ์ทางจิตที่ทำให้เกิดภาพหลอนและกล้ามเนื้อกระตุก แต่หากบริโภคในปริมาณที่มากอาจทำให้เกิดพิษร้ายแรงได้ค่ะคำว่าสวยพิฆาตและนางงามแห่งป่าเป็นอีกฉายาที่เรียกเห็ดชนิดนี้กันค่ะ ส่วนใหญ่จะพบตามป่าผลัดใบและป่าสน สีเขียวดูเหมือนจะเป็นมิตร คือเห็ดหมวกมรณะสีเขียว หรือเห็ดระโงกหิน เป็นเห็ดที่มีพิษร้ายแรงมากเลยค่ะ เห็ดนี้กินเพียงดอกเดียวถึงตายได้ เห็ดหมวกมรณะสีเขียว เมื่อบริโภคเข้าไปอาการเริ่มแรกจะมีอาการคลื่นไส้ปวดท้องอาเจียน และท้องร่วงอย่างหนัก เท่านั้นยังไม่พอนะคะ หลังจากผ่านไปแล้ว หก ชั่วโมง อาการระลอกที่สองที่ตามมาก็คือพิษร้ายนั้นจะเข้าไปทำลายตับจนไม่อาจมีทางรักษาได้ ส่งผลให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา มักเติบโตใต้ต้นโอ๊กและต้นบีช เห็ดพิษชนิดที่สามนี้ก็คือเห็ดเสือดำค่ะ ลักษณะจะคล้ายกันกับเห็ดแมลงวันแดง แต่ว่าจะต่างกันที่สีของหมวกเห็ด เห็ดเสือดำนั้นหมวกจะมีสีน้ำตาลอ่อนหรือบางครั้งจะเป็นสีเทาอ่อน บางครั้งนะคะ อาจทำให้สับสนกับเห็ดไข่มุกที่กินได้เป็นเห็ดที่มีพิษชนิดเดียวกันกับเห็ดแมลงวันแดง เพียงในปริมาณที่สูงกว่าเล็กน้อย หากบริโภคเข้าไปสามารถทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ เห็ดเสือดำส่วนใหญ่จะพบตามป่าผลัดใบและป่าสนค่ะ